สวัสดีค่ะ พบกับนกมิตซูสุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนกมีแคมเปญโปรโมชั่นเด็ดๆ เจ้า Xpander Cross ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะว่าวันนี้ Xpander Cross ตัวนี้มีชุดแต่งอะไรมาให้บ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ฝากระโปรงหน้าตกแต่งด้วยตัวอักษร Xpander Cross สีโครเมียมทำให้ดูสปอร์ตขึ้นมามากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านล่างค่ะ ด้านล่างจะเป็นชุดแต่งสเกิร์ต Sport Rider M ที่มาพร้อมกับไฟ Daytime Running และเพิ่มคลิปสีแดง เพิ่มความสปอร์ตหรูหราขึ้นมามากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับด้านข้างนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างตกแต่งด้วยคิ้วกันศาสตร์ Xpander เบ้ารองมือจับเนี่ยเป็นแบบเครสบ้าปีกนกนะคะ เพิ่มตัวอักษรแดงให้ความสปอร์ตหรูหรามากยิ่งขึ้นกับเจ้าตัวเบ้ารองมืออันนี้ค่ะ ด้านล่างค่ะ ด้านล่างเป็น side skirt นะคะ และต่อมาค่ะ ไปที่ด้านหลังกันค่ะ และทางด้านหลังค่ะ นกให้เป็นสเกิร์ต Sport Rider M ท่อคู่เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ สปอร์ตขนาดนี้โครเมียมขนาดนี้ มีให้เลือกทั้งแบบกลมและแบบเหลี่ยมอย่างที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ที่มาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ เซ็นเซอร์ถอยหลังสีเดียวกับตัวรถค่ะทำให้ดูกลมกลืนมากยิ่งขึ้นไปกับรถนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงว่าจะดูสะดุดตาหรือว่าไม่กลมกลืนค่ะ แล้วต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านในกันนะคะว่าคันนี้ด้านในนกให้อะไรกันไปบ้าง ตามมาเลยค่ะ ค่ะในส่วนของด้านในนะคะ เริ่มจากตัวพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตสี่ก้าน พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยตัวเดียวกับปาเจโร่เลยนะคะ ที่มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ด้านขวาเป็น Cruise Control ด้านซ้ายเป็นพวงมาลัยแบบเป็นปุ่ม multifunction สำหรับควบคุมเครื่องเสียง วางสายโทรศัพท์ได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ จอหน้าเนี่ยปกติแล้วจอเดิมจะเป็นจอ Android Auto และก็ Apple CarPlay มาให้อยู่แล้ว แต่สำหรับคันนี้ค่ะพิเศษเลยค่ะนกให้เป็นตัวจอ Android ที่มาพร้อมกับจอกลาง สิบสอง นิ้วนะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถดูหนังฟังเพลงได้สะดวกสบายไปพร้อมๆกันทั้งครอบครัวค่ะ คันนี้นะคะพิเศษเลยตรงที่ระบบแอร์ค่ะ แอร์เป็น Air Max Cool เพิ่มความเย็นได้ทันใจค่ะ ที่มาพร้อมกับตัวกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้พิเศษมากๆจริงๆ เพื่อสุขภาพของผู้โดยสารภายในรถค่ะ เบาะสีตัวหน้าเนี่ยเป็นหนังสะท้อนความร้อนหรือที่เรียกว่า heat guard นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจอดรถไว้กลางแดดนานๆเนี่ยลูกค้าจะร้อนจนขึ้นมานั่งแล้วจะร้อนก้นนั่งไม่ได้ ไม่ต้องห่วงนะคะ ตัวนี้ช่วยช่วยกระจายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่อมความร้อนขับขับไปเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเหงื่อจะออกหลังนะคะ เบาะตัวนี้ช่วยได้ดีมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะคะ ไม่ต้องกลัวว่ารถคันหลังเนี่ยส่องไฟมาแล้วจะแยงตาตัวนี้เนี่ยปรับแสงให้ลูกค้าเลยเป็นพิเศษค่ะ ฟิล์มกรองแสงเนี่ยเราให้เป็นตัวเซรามิกนะคะ ตัวนี้รับประกันถึง เจ็ด ปีเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่า ฟิล์มลอกฟิล์มย่นมีปัญหาเนี่ยเคลมไม่ได้เคลมที่เราได้ตลอดเสมอเลยค่ะแล้วนกลืมบอกไปค่ะสำหรับคันนี้นะคะพิเศษกว่าตัว จี ที ตรงที่ว่าช่วงล่างเนี่ยเซ็ตมาใกล้เคียงกับ Pajero มากยิ่งขึ้นคือว่ามีระบบตัว yaw control นะคะที่เวลาลูกค้าเข้าโค้งเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดโค้งนะคะแล้วมีระบบ เอ ไอ ที่สามารถเข้าโค้งด้วยความเร็วได้โดยที่ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่ามันจะหลุดโค้งและที่สำคัญค่ะตัวกระบอกโช้คเราเนี่ยความกว้างของกระบอกโช้คเนี่ยเท่ากับตัวของ Pajero เลยนะคะแต่ความยาวเนี่ยไม่ได้นะคะเพราะว่า Pajero มันใหญ่กว่าพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยถ้ามีลูกค้าท่านใดสนใจรถ Xpander Cross คันนี้นะคะติดต่อนกเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวนกจะไปสรุปโปรโมชั่นทางด้านหน้าให้ฟังกันค่ะไปค่ะ สำหรับโปรโมชั่น Xpander Cross คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะนกให้แคมเปญพิเศษไปเลยค่ะใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นได้ชุดแต่งสวยๆแบบนี้ของแถมแน่นๆขนาดนี้ใครสนใจโทรหานกได้เลยนะคะที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า ห้า หก สอง หก หนึ่ง แอดไลน์ ไอ ดี ได้เบอร์นี้ได้เลยค่ะหรือว่าจะสะดวก inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ใครที่ชมคลิปนี้นะคะนกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ว่าครั้งหน้าเนี่ยนกมีแคมเปญดีๆอะไรมานำเสนออีกจะได้ไม่พลาดกันค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.